Digital Marketing เงินเดือน สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทบวกๆนะครับ แตกต่างจาก Performance Marketing ยังไง แล้วก็ทำอะไรบ้าง ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำให้รู้จักกับตารางหมากฮอตของผมก่อน ตารางหมากฮอตเนี่ยจะบอกความแตกต่างของทั้งสองตำแหน่งนี้นะครับ เทียบตาม Objective ก็คือเป้าหมายนะครับ Focus แล้วก็ Tactic สุดท้ายก็เป็นวิธีการวัดผลนั่นเองนะครับ โดยที่สายงานของ Digital Marketing อะครับ เป้าหมายหลักหรือ Objective ของเขาเนี่ยก็คือการทำ Brand Awareness นะครับ ส่วนของ Performance Marketing เนี่ยเป้าหมายหลักของเขาอะครับก็คือการสร้างเซลล์หรือว่า lead นั่นเองนะครับ และส่วนที่ Digital Marketing Focus เนี่ยเป็นการสร้างตัวตนออนไลน์นะครับ แต่ว่าในทางกลับกัน Performance Marketing นะครับ drive conversion นะครับ หรือว่า lead นั่นเอง Tactic ในการทำ Marketing นะครับเขาก็จะเน้นไปที่ เอส อี โอ นะครับ แล้วก็จะเป็น Social Social ก็จะมีตั้งแต่ Facebook Line ไอ จี TikTok นะครับ Performance Marketing นะครับเขาก็จะเน้นหลักไปที่ พี พี ซี นะครับ Pay per click นั่นเองนะครับ หรือว่าจะเป็น Affiliate Google Meta นะครับ ส่วนสุดท้ายเลยวิธีการวัดผลเนี่ยจะแตกต่างกันที่จุดประสงค์ในการวัดเท่านั้นเอง หลักๆที่เขาจะดูนะครับเขาจะดู ไอ เอ็ม พี อาร์ หรือว่า Impression นั่นเองก็จะดู Reach หรือว่าการเข้าถึงนะครับ ส่วนอย่างที่ สาม Engagement และสุดท้ายก็จะเป็น Traffic จะหมายถึงเว็บไซต์ Landing Page หรือว่า Blog Content นั่นเองนะครับ โดย Metric ของ Performance Marketing เนี่ยครับเขาก็จะดูที่ อาร์ โอ ไอ นะครับ ซี เอ ซี นะครับ หรือว่า Customer Acquisition Cost ถ้าเกิดลองดูดีๆแล้วเนี่ยทั้ง สองตำแหน่งงานนะครับ ทาง Performance Marketing เนี่ยจะเน้นไปที่การขายหรือว่าการได้มาซึ่งลูกค้านะครับ ส่วน Digital Marketing เนี่ยเป็นการสร้าง presence นะครับ หรือว่าการสร้างแบรนด์ให้กับธุรกิจของเรานั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับหลังจากที่เพื่อนๆรู้ข้อแตกต่างระหว่าง Digital Marketing กับ Performance Marketing แล้วเนาะ จุดประสงค์ของการทำงานนี้ก็คือการสร้าง Brand Awareness ใช่ไหมฮะ วิธีการที่เราจะสร้าง Brand Awareness เนี่ยมันก็ต้องเริ่มต้นจากการที่เรามีคอนเทนต์มากพอนะครับ โดยที่หลักการของผมเลยเนี่ยผมจะทำ Content Pillar ขึ้นมาก่อน Content Pillar เนี่ยมันจะเป็น สี่ pillar หลักนะครับหรือเสาหลักของการทำคอนเทนต์นั่นเองที่จะทำให้มีความหลากหลายเนี่ยหรือว่ามีความสมดุลในการทำคอนเทนต์ในช่องทางต่างๆของเราได้นะครับ pillar แรกเนี่ยครับก็คือการทำเกี่ยวกับ Entertainment นะครับ pillar ที่ สอง ก็คือการทำ Inspiration นะครับ pillar ที่สามนะครับคือการทำ Education ส่วน pillar สุดท้ายก็คือการทำคอนเทนต์เกี่ยวข้องกับ Product ของเรานั่นเองนะครับพอเรามี สี่ pillar เนี่ยครบแล้วเนี่ยเราจะแต่ละ pillar เนี่ยครับมาแตกเป็น topic ย่อยๆออกมาครับยกตัวอย่างเช่น สมมติเราทำ Product ของเราเนี่ยเราอาจจะมีเรื่องของ Service Hardware Logistics เราทำให้ครบ สี่ อัน เราก็จะมีคอนเทนต์อยู่เยอะแยะมากมายเลยคราวนี้เราก็จะเอาตัวนี้ไปใส่ใน bucket ของเรา กระปุกของเราเนี่ยเราจะเอาไปใส่ใน Calendar หรือว่าปฏิทินของเรานะครับเพื่อจัดวางตารางคอนเทนต์ของเราเนี่ยให้balance กันนะครับไม่หนักไปทางใดทางหนึ่ง เราจะไม่ทำ entertainment ตลอดเดือนแน่นอนขำตลอดไม่ได้ขายของไม่ออกถูกไหมฮะพอเราใส่ Calendar เสร็จปุ๊บเราก็จะมีงานให้เราทำละเราจะสามารถวางตารางงานของเราได้ว่าเราควรจะทำคอนเทนต์ไหน ผมยกตัวอย่างธุรกิจหนึ่งแล้วกันที่ทำ branding ได้ค่อนข้างดีนะครับถ้าวันนี้ผมถามว่าเราอยากจะจ้างฟรีแลนซ์หนึ่งคนเนี่ยเราจะไปหาจากที่ไหน เพื่อนๆหลายคนอาจจะตอบได้เลยนะครับว่า Fastwork ถูกไหมฮะถ้าเกิดเราเล่น TikTok เนี่ยเราจะเห็นคอนเทนต์ของ ซี เค หรือว่า Fastwork เนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะ ถามว่าเราเป็นลูกค้าของเขาหรือยังจริงๆ เรายังไม่ได้เป็นลูกค้าของเขานะครับแต่ว่าการที่เราทำ branding ได้ดีและแข็งแรง มันก็จะทำให้เมื่อไหร่ที่เขามีdemand เกิดขึ้นนะครับมีความต้องการเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็จะนึกถึงแบรนด์ของเขาก่อนสุดท้ายเนี่ยถ้าพูดถึง career path ของการทำ digital marketing นะครับจริงๆตำแหน่งนี้มันเป็นเหมือน fundamental นะมันเป็นเหมือนพื้นฐานของตำแหน่งงาน marketing ของทุกๆ อย่างเลยนะครับถ้าเราสามารถใช้ โซเชียลมีเดียเป็นทุกช่องนะอ่าน metric ทุกอย่างได้นะครับ วิเคราะห์คอนเทนต์ของเราได้นะครับ ยิ่งคุณทำคอนเทนต์เก่งแค่ไหนเนี่ย คุณยิ่งมีมูลค่าสูงนะครับ เงินเดือนคุณสามารถสูงมากกว่า ห้าหมื่น บาทได้อยู่แล้ว ยังไงก็ใครที่สนใจเนื้อหาการตลาดนะครับ หรือการทำงานเนี่ย ยังไงก็ติดตามช่องนี้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ